ตามสถานที่ต่างๆ เช่นโรงเรียนหรือสถานที่ราชการของเจ้าหน้าที่เขมรเนี่ยจะมีแผนที่ฮะเป็นแผนที่มโนแมปที่เขาเขียนสะกดจิตกันเอง เป็นแผนที่ซึ่งเขียนและแสดงขอบเขตของกัมพูชาเนี่ยกินเข้ามาตามแผนที่ที่ลอนนอนเขียนไว้ คือเขาสะกดจิตเด็กหรือคนรุ่นใหม่ที่เกิดมาก็จะเห็นแผนที่แบบนั้นไงว่าอีเกาะกูดนี่ก็ของไทยไอ้ตรงนี้ก็ของไม่ใช่ของไทยไอ้เกาะกูดนี่ก็ของเขมรไอ้นี่ก็ของเขมรเด็กเกิดมามันก็เห็นไงงั้นเขาก็จะรับรู้ว่าเออเนี่ยมันเป็นของเขมรแล้วคนไทยเอาไปได้ยังไง ตอนนี้มันถึงได้ไปปลุกปั่นม็อบต้องเรียกว่าม็อบในต่างประเทศ เช่นในญี่ปุ่นนะเกิดม็อบชาวเขมรมาเรียกร้องว่าเกาะกูดเป็นของกัมพูชา ในขณะซึ่งรัฐมนตรีกลาโหมไทยรัฐมนตรีไทยมาบอกว่ากัมพูชาไม่ได้มีความประสงค์จะครอบครองเกาะกูดเขาแค่ต้องการแบ่งปันทรัพยากรใต้ทะเล คุณไปดูสิในต่างประเทศเป็นข่าวเนี่ยเอาแน่ๆในญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเป็นต้นเนี่ยอีม็อบเขมรเนี่ยมันไปเรียกร้องกับสังคมโลกว่าเอาเกาะกูดของเขมรคืนมาส่วนรัฐบาลไทยก็มาโกหกกับประชาชนว่าเขมรเขาไม่มีความต้องการเกาะกูดเขาต้องการแบ่งทรัพยากร ซึ่งไอ้คำว่าแบ่งทรัพยากรเราก็ควันออกหูแล้วนะแต่มาโกหกว่าเขมรไม่มีความต้องการและเขารับรู้รัฐบาลไทยบอกว่าเขมรรับรู้ว่าเกาะกูดเป็นของไทยตรงไหนมันเปล่าเปล่าโกหกประชาชนโกหกชาวบ้านอยู่ทุกวันอาศัยความหน้าด้านไงนี่ยังไม่พูดไอ้ที่เคลมวัฒนธรรมไทยเดี๋ยวว่ากันแต่ว่ามันเหมือนกันก็คือมันโกหกกันเองจนกระทั่งเกิดมโนว่าเออมันจริงไงไอเด็กรุ่นใหม่ก็เกิดมาเห็นชาวเขมรอ้าวตกลงแผนที่กูเห็นแต่เด็กนี่เกาะกูดมันก็ของกัมพูชาอ้าวแล้วทำไมเราไม่เรียกร้องฟ้องมันคืนเขาต้องการให้เกิดกรณีแล้วไปฟ้องร้องศาลระหว่างประเทศ ส่วนไอ้หน้าที่ของรัฐมนตรีไทยนายกไทยตอนนี้คือสร้างหลักฐานให้เขมรเนี่ยมันแคปเอาไปยื่นในสำนวนว่านี่ไงรัฐบาลไทยก็ยอมรับว่ามันมีพื้นที่ทับซ้อนมันถึงได้พูดทุกวันเห็นปะแล้ววันที่หนึ่งเราก็ต้องไปขัดขวางมันอีกเพราะวันที่หนึ่งพฤษภาคมเนี่ยอีรัฐบาลไทยเนี่ยมันก็จะสร้าง digital footprint คือหลักฐาน ซึ่งมันจะบันทึกอยู่ในเว็บไซต์ข่าวสารว่านี่ไงประเทศไทยก็ยอมรับเนี่ยว่าพื้นที่มันทับซ้อนเข้าใจยังแล้วพอทับซ้อนปั๊บก็ต้องไปขอศาลให้ตัดสิน มันไม่ทับซ้อนมันเป็นของไทย